สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติญาติฝากขายนะคะ EP นี้ EP ที่210นะคะ มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆนะคะ ให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการองค์ละ 200-300 บาทนะคะ พี่ๆชอบรายการไหน โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0805916569 ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาด้วยนะคะ รายการที่ 1 EP พิเศษนะคะ ตะกรุดถ่านไฟฉายนะคะ หลวงพ่อพีทนะคะ เป็นเนื้อ ฝาบาทนะคะ ฝาบาทนะคะ เก่าๆ หนักมากนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ เปิดให้พี่ๆ300 บาทนะคะ รายการที่2มีดหมอหลวงพ่อกวยนะคะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เปิดให้พี่ๆ300 บาทนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่3พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่กุเก่านะคะ วัดบางขุมพลนะคะ ขุมพรม200 บาทนะคะ รายการที่4พระสมเด็จวัดเกต7ชั้น พิมพ์นิยมนะคะ มีรักมีทองเก่าๆนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่5พระเนื้อดินรุ่นแรก หลวงพ่อลี ใบโพนะคะ มาในพร้อมเลี่ยมนะคะ สวยๆ200 บาทนะคะ รายการที่6พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เจดีนะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่7พระรูปหล่อรุ่นแรก หลวงพ่อมาจากวัดสามปื้มนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่8พระสมเด็จ จิรดานะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่9พระรูปหล่อ หลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ฐานสูงนะคะ หายากนะคะ สวยๆ200 บาทนะคะ รายการที่10รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรก วัดสุทัศน์นะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่11พระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์เจดีย์ เก่าๆนะคะ สึกๆนะคะสภาพสึก200 บาทนะคะ รายการที่12พระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมนะคะ จุ่มลักเดิมๆนะคะ พร้อมตลับนะคะ200 บาท รายการที่13เขี้ยวเสือตันนะคะเก่าไม่รู้ที่นะคะ200 บาทนะคะ รายการที่14เหรียญหลวงพ่อพรหม เก่าไม่รู้ที่นะคะ200 บาทนะคะ รายการที่15เหรียญหล่อเก่า หลวงปู่สุขนะคะ พิมพ์นิยม200 บาทนะคะ รายการที่16พระเนื้อชิน สวนกลับนะคะ4เก่าๆนะคะ แปลกๆสวยๆนะคะ200 บาทนะคะ รายการที่17พระรูปหล่อ รุ่นแรกหลวงปู่เผือกนะคะ วัดกิ่งแก้วนะคะ200 บาทนะคะ รายการที่18เหรียญหลวงพ่อชุ่ยนะคะ มาในพร้อมเลี่ยมนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 19 เหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะคะ เก่าๆนะคะ พร้อมเลี่ยมนะคะ 200 บาท รายการที่ 20 พระปิดตารุ่นแรก หลวงปู่นาคนะคะ วัดห้วยจระเข้นะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 21 พระบูชา พิมพ์ขนมต้มนะคะ ของดีจากภาคใต้นะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 22 เหรียญหล่อ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะคะ เก่าๆนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 23 พระนางพญา พิมพ์อกนูนใหญ่นะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 24 พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ ลายกนกนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 25 พระรูปหล่อรุ่นแรก หลวงพ่อคล้ายนะคะ พร้อมเลี่ยมนะคะ 200 บาท รายการที่ 26 หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ เก่าๆสึกๆนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 27 พระรูปหล่อ หลวงพ่อทบรุ่นแรกนะคะ รายการที่ 28 รูปหล่อ พญานาคนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 29 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เนื้ออัปปาก้านะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 30 พระรูปหล่ออินโดจีน รุ่นแรกนะคะ รายการที่ 31 รูปหล่อพระสังกัจจาย เก่าๆนะคะ วัดบางคลาน 200 บาทนะคะ รายการที่ 32 ตะกรุด หลวงพ่อกวยนะคะ เก่าๆนะคะ 200 บาทนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางการติดต่อ โทรหรือแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร 080-5916569 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ สวัสดีค่ะ